สบายดีพี่น้อง เอาขึ้นเถียงพุ้นลูก ผักนะ สบายดีพี่น้องเอ้ย มาแต่ปากซ่องพี่น้อง พ่อดีแท็กเพิ่นว่าไปซื้อบั้งฉีด ผัดไปผัดได้ตั้งแต่ยาบำรุงอัน โอ้ย <laughs> ก็มันย่างบ่ถือเกิบ ผัดไปผัดได้แต่ยาบำรุงหมากโม ฉีดแมลง ขึ้นไปซื้อเจ้ดำพี่น้องเอ้ย ได้จานพุ้น จานดาวเทียมมาเบิ่งโทรทัศน์เจ้ต่วนพี่น้อง
ไปใส่ มันไปใส่แหละ
ไผ
ต่วน
ไปถือเกิบ เหยียบขี้หมา ไก่ทองลาบพี่น้องเอ้ย เช็ดคนละอ้อ
หอมก็บ่ซื้อมา
อ้าว หอมบ่มีแล้ว มีแต่ผักหอมเป ผักหอมเปในตู้เย็นเด้ หอมบ่ได้ซื้อแล้ว ลาบกัน
ลงไปย้อนเอาของเจ้าของหั่นนะ
ของเจ้าของกันน่ะเด้ ย้อนได้บ่วะ
กูเหม็นรถ
นี่เด้ ยาบำรุงบักโมก็ได้ สองอย่าง ได้รับข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้ดำนะได้รับข่าวดีอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย
ขายเป็ดกับขายไก่นะพอดีค่าจาน
มันคือหมานเลย พอดีได้จานอันหนึ่งเลย จานก็พอดีเลยกับไก่ก็ 1,000 เป็ดก็ 500
พอดีได้จาน
ล่าสุดคุณพี่เอ้ย ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อ ย่านแต่น้องนุ่งหิว น้องนุ่งขาดแนวกินมื้อหนึ่งนะ คุณพี่นะฮ้อนรน ย่านน้องนุ่งหิว ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อ
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อ คุณพี่เอ้ย
ให้ถืกลอตเตอรี่เด้อมื้อนี้ ให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อมื้อนี้เด้อ
ถืกรางวัลที่ 1 เด้อคุณพี่เอ้ย
โตใกล้เคียง
ป้าเอ้ย คันถืกรางวัลที่ 1 มื้อนี้จัดปลาเผาให้เด้อคุณป้า ก่อนสิไปทำงานนี่
คุณพี่
คือกันให้น้อยจะน้อยว่าสิไปทำงานวิทย์ว่าสิว่าจัดปลาเผาสุดใหญ่มา โอ้ย บ่ได้เด้
กะหันเด้ ลาวว่า เป็ดนะเด้ ลาวว่า เดี๋ยวเขาไปทำงาน ทางน้องดีแท็ก น้องอันแคทสิไปทำงานแล้ว เอาปลา เอาเป็ดอันมาเฮ็ดสู่กันกินว่าซั่น ห้วย
ปลาเผาสุดใหญ่เด้อคุณป้า
เป็ดก็พอดี ฮู้ เป็ดก็ได้จับกลางเว็นก็ได้ คิดว่าสิได้กินมื้อแลงพุ้นใด เป็ดบ่ได้แห่ว่าซั่น จัดหนักจัดเต็มคุณพี่เอ้ย ดีใจเด้ เฮาก็บ่มีหยังสิตอบแทน มีแต่ความฮักความห่วงใย และก็คำขอบคุณ คำอวยพรคุณพี่เอ้ย เฮงๆรวยๆ อยู่ดีมีแฮง ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านคือกัน ผู้เบิ่งผู้ชมเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองเบิดสุคน ผู้บ่ให้กับเพิ่นกดเข้าเบิ่งเข้าชมคลิปเฮาน่ะก็ โอ้ย ดีเหลือล้นแหละ ผู้ป้าตุ้ยอีหลี เป็ดผู้เจ๊ดำราคา 500 บาท สิลาบแล้วก็สิอบกินเนาะ กระดูกมันพี่น้องจ๋า หิวข้าวเด้บาดนี่ เจ๊ดำเพิ่นก็ได้จุบพอดีพี่น้องเอ้ย จุบจานดาวเทียม สิไปจ้างเขาจูนอีก จ้างจูนนี่แหละเนาะ เออ แม่นอยู่ดอก บ่แพงปานใดดอก ประมาณนั้นละ
เท่าไหร่นี่นะ จ้า
1,300
ยัง 1,300 อยู่พุ้น
อืม
ไปถืกเลขแล้วบ่
ยังบ่ลงอยู่เนาะ
ซื้อเบียร์มากินนะ
พากูไปซื้อจากที่กับ 1,300 ยัง 1,300
เจ๊ดำหลับจุกๆ พี่น้องเอ้ย ขาเป็ดขาไก่ เอาลงมาของกูนี่ ขาเป็ดขาไก่พอดีจานดาวเทียมเลย
ขาไก่พอดีจาน 1,500
พอดีจาน ค่าจูนก็ประมาณ 200
บ่ได้
ขอบคุณคุณพี่หลายๆ เนาะ พากันดีใจพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวโทรทัศน์เช็ดเขาหล่อได้ค่ะ ก็เห็นอยากได้ตู้เย็นข่อยอยู่
เฮ้ย ในตู้เย็น
แมวแค่สิ
ทั้งอบทั้งลาบท่านผู้ชมเอ้ย
ทำว่าเฮ็ดหยังอยู่
ว้าย คือเผาเหิงแท้เลย ตัวใหญ่ปานนั้นเลย
เป็ดผู้ใหญ่พี่น้อง
บ่แล้วสิฆ่า
ตัวละ 500 บาท คุณพี่จัดหนักจัดเต็ม เซอร์ไพรส์น้องนุ่งอยู่มื้อหนึ่งเท่าใดรอบ น้องนุ่งหิวมื้อหนึ่งแล้วแม่นสั่งให้จัดการแล้วนะ จะได้มีแรงสู้งานว่าซั่น มื้อแลงบ่แม่นโหดแตงโมเบิดสวนบ่นี่ อายา ป้า โหดนำบ่ได้คอยถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหิวโหดนะจนแขนสิหลุด เพื่อสิแล้ว เพื่อสิย่าง โอ้ย จักสิว่าแนวใดเอาโลด มานอนกลางคืนน่ะก็ห่วย เจ๊ต่วนกำลังตำหัวสิงไคหัวข่า เตรียมสิอบพี่น้องจ้า แล้วก็ลาบเป็ด
ต่วนอันนี้ตักต่วน
ลาบเป็ดใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย แซ่บ
อย่าไปเหยียบ
ๆ เฮงๆ รวยๆ คุณพี่เอ้ย ถูกหวยเด้อมื้อนี้เด้อคุณพี่เด้อ
เลือดเป็ดเป็นหลายที่หันนะ
โอ้ ผู้ซอยก็ได้เนาะ โอ้ย บ่แล้วง่ายดอก บ่ได้กินง่ายดอก กูเบิ่งคักเลย
หยังตำให้มุ่นนะ
มันมุ่นๆ ได้ต่วน
ใส่ เดี๋ยวไปลวกเป็ดแล้วก่อน
มาเอาใบบักหูดไปใส่นำเด้อ ใบบักหูดในตู้เย็นนี่ อัดไว้ลูก
สองขีดอย่าง
เอามาอัดไว้
คั่วเป็ดตัวนี้สองคนผู้ใดคั่วนี่ มันโพดเลยนี่เป็ด
เฮ็ดเป็ดตัวเดียวสามสี่คนบ่ สี่คนทั้งบักไก่
อันนี้นะมาตัวสอเนาะ อันนี้
เออ โห ยังอะนะ โอ้ เป่าแล้วแม่ เป่าให้ต่วนนะแม่ เป่าให้ต่วนเร็วๆ เป่าแล้วแม่ อย่าไปเอามาเล่น อย่าไปเอามาเล่นได้จองเฒ่านะ มื้อนะเอาไปนอนกอดรับค่าจองกูนะ น่ะ สิตีไผ โธ่ มึงคือเว้าใหญ่แท้มึงเลยมื้อนี้ ว่าสิมาตีกูเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ว้าวสิตีเด้
ขอหัวไข่
แถมน้ำปลาก็ไปเซ็นมาคุณพี่ เฮามาตั้งแต่ปากซ่อง ไปซื้อจานให้เจ๊ดำ เพราะว่าไปเซ็นน้ำปลามา อ้าว พวกนี่ ไผไปเซ็นกับผู้นั้นไปจ่าย
เจ๊ดำเซ็น
บอยเอ้ย มึงถามมานำผู้นั้นแล้วเด้อบอย
เป็ดหลา เป็ดหลามาใส่ โอ้ย
มันฮู้จัก ขาเป็ดหลา
เก็บไปล้างก่อนเลย
จื่อครับก่อนนะบ่
เก็บไปล้างก่อน เปื้อนกระโตก บ่เคยเห็นหยังเลย เขาไปล้าง เงินเขาค่อยสิ
เอาเวียน เอาเวียนจ้องนั่นละออกมา อย่าไปวนเขา ไก่
เขาเล็กเก็บไปล้าง
เอาเวียนจ้องนะ
แข็งบ่ เอิ้นแม่น
ไม่ย่างเลย
แซ่บๆ พี่น้อง
มาดูมานี่
โอ้ มึงดูมันสิมาตีกูเจ้า ตวน ตวน
จะได้แป้ง
มึงเบิ่งผมเงือดมือ งอนมือใส่กู
มา มึงอีตีไป
เอาแม่ซีดออกก่อนก็ได้ จังสบาย
<coughs> ลอย ลอยออกมา ลอย อย่าไปวนลุงลูก
เป็ดไข่
กูพัก เตรียมสิกินกับลาบเป็ด
เป็ดละ
ยกมาดูหาขามันนะเฮ้ย ยกมาเบิดสองนะเฮ้ย จับมาเฮ้ย สองมือเฮ้ย ยับมาพี่ จับสองมือยกขึ้นเฮ้ย ยกปั๊มขึ้น ยกปั๊มขึ้น เออ ยกมา ว้า <laughs> ขาเป็ดพี่น้อง <laughs> เอาต่วยปากไก่ทองด้วยฮะ เออ มันเว้าเป็นนะ เว้าไปสุดทาง
หลาได้ เป็ดหลา
บัดขามาหอดลับ ฮอดนี่ได้ ฮอดเถียงตะโกนี่ลับ
เธอรู้จักว่าเป็ดเธอ
ทั้งอบทั้งต้มทั้งลาบ พี่น้องเอ้ย
เป็ดลา โอ้ย มันบ่แม่นพี่
เด้ ไข่มีดตัวนี้นี่ มีดด้ามเหล็กนี่ เออ
ตัวผักกระดูก
เป็ดผู้ใหญ่พี่น้องจ้า
เป็ดไผละ
เจ๊ดำกับพอดีเจิง ได้อัน จานมาเบิ่ง ล่าสุดเจ๊ดำน่ะอยากเบิ่งโทรทัศน์
เคยยังสมัยโบราณเนาะ
อยากเบิ่งโทรทัศน์ว่าซั่น เอ้ย อะไรมันเมื่อเก็บผักบ่ โอ้ย ย่านนั้น
โอ้ย
น้องๆ ลูกหลานบ่ได้กิน สั่งให้มากินก่อนเขาสิไปไทยว่าซั่น ยังสิได้กินอีกจุกๆ ได้นี่นะ ก่อนเขาสิไปไทยนี่นะ
เฮ้ย เขา
วันที่ 7 นี่แหละ จักเขาสิไปได้จักมื้อ แต่ว่าเป็นเดือนเนาะ เผื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย โอ้ เขาสินั่งฮอดหัวเพิ่นแล้วไปตันทางเขา
ออกข้างหลังขา อันนั้นออกข้างพุงมาเลย คักขนาด
อบไปเปื่อยนะเฮ้ยเนาะ
ใช่ มันสิเปื่อย มื้อหนึ่งมันสิเปื่อยบ่ มันบ่เปื่อย
เปื่อย
บ่ต้องกินแล้วอบ แล้วมันสิได้กิน
บ่ พัง อบนะ เฮาไว้กินมื้อแลง เออ เฮาต้องวางแผนก่อน ลาบนะเฮากินตอนเที่ยงตอนบ่ายนี้
วางอะไรก็วางโลด
เออ
อันนี้แหละ
ถ้าซั่นละบ่ได้กินแล้ว คันบ่วางแผน
เสียค่ากินอันนี้นั่น โอ้ย
เฮาต้องกินซี้นมันซะก่อน ลาบซะก่อน
กินก็กินน้ำมัน กาน้ำต้ม
ตาแล้วก็ขัวเอาให้กิน
เขาซอยใส่น้อยเดียว
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณคุณพี่หลายๆ เด้อ บังหำถูหญ้าปลาลุงด้วยฮะ ได้กินเป็ดบังหำนะ เออ เออ อันนี้ถู
ตั้งตา
เฮงๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮงคุณพี่เอ้ย
บ่ต้องออกนะ
ขอให้คุณพี่มีความสุขเจริญรุ่งเรืองเด้อ เอฟซีทุกคนทุกท่านคือกัน ให้อยู่ดีมีแฮง กิจการงานรุ่งเรือง เหลืองเหลื่อม สบายดีทุกคน มึงได้พักยังเฮ้ย เออ หอมเปรย์ก็แซ่บอยู่ดอก ผักข้าวผัดอันฮดอันนั้นมื้อน่ะบอกเพิ่มเก็บก็อย่า
โอ้ย มันเก็บเพิ่นได้เด้อ ผักหอมอันนั้นน่ะ
อยากกินข้าวได้ฮะ มาน่ะ
กินว่ามีข้าวแล้วสิเที่ยวลงไปเปิดมันหรอ
เจ๊ดำกะ บ่เฮ้ย มึงเสียว่าอยู่เถียงที่โทรทัศน์นะเฮ้ย ฮะ เปิดผู้เจ้าพะลงมาเผาสวนบักโม่นะเฮ้ย
เอาไว้เฮือนแล้วไว้อยู่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นมาเปิดเบิ่ง
น่ะ เพิ่นยังสิเอาขึ้นตั้งเฮือนอีกอยู่
แล้วไปแล้วมันคือสิเบิ่ง
โอ้ย ไปสิไปจมไปในโทรทัศน์
เออ อีดำพันนอน ข้ามันอยากนอนเบิ่งนะค่ะ
เสียก็มีข้าบ้านหรอกโทรทัศน์
อีดำพันนอนอยู่ลุ่มบ่ใช่มันขึ้นเทิงอีแหละ
เดี๋ยวแต่แล้ว
มันเป็นน้ำ มัน
ตั้งให้มันนอนเบิ่งเดียวมันอยู่นะ
มันสิใช้ได้บ่ต้นไม้หลาย
เจ๊ดำสินอนตื่นสวยกับบาดนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเบิ่งนางเดิก
ไปเทิงหลังเนาะ
ดำมันช่อง 31 ได้ค่ะ
เพื่ออ่าน
ช่อง 31
บ่มีตื่นสวยจักเทื่อ มื้อใดก็ตื่นดึกคือเก่า
โตยังนี่นอน โตยังนี่นอน โตแม่มานี่นะ
เขาบ่ไปบ่ซ้ำดอกพริกนะ
ช่าง
โน่นน่ะบ่ไป
ฮะ
บ่ไปเฮาน่ะ
ไป
โทรลงมาค่ะ
ไป
เสียงอีมีนา โทรหาคนซ้ำดอกพริก ยังบ่ครบ 10 คนว่าซั่น ยังบ่
สามคน
มึงคือบ่โทรมาบอกเขา โอ้ย เขาสิหาคนเพิ่มแล้วเนาะ
ถ้าจะอีแคทบ่หาคนเพิ่ม
โอ้ย หาบ่หากันยังเกือบ 10 พอแฮงแล้วนี่
เออ
สิเดือดร้อนยังของว่าละบอกว่าเมือละให้โทรมา
มีคนพาบ่โทรมาบอกเขา จักจั่งใด ค่ะพี่น้อง เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ละ
สิไปบ่
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ย ถือจองย่างขึ้นย่างลงอยู่
วันที่ 10 เขาสิไป
มึงเบิ่งดูดำ มันเอาจองกูย่างขึ้นย่างลงอยู่ อ้าว ตายลูกกู โอ้ย คันแล้วบ่ปากบ่แตก